Mindmii มีเรื่องเล่า Mindmii Story วันนี้ขอนำเสนอวิ่งไปเที่ยวไปกับร้านเฮียซีค่ะ สนับสนุนคลิปโดยสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดปทุมธานี ค่ะวันนี้นะคะน้องไม้ก็ได้รับเกียรติค่ะให้มาร่วมเปิดงานวิ่งไปเที่ยวไปวิถีภาคกลางปริมณฑลจังหวัดปทุมธานีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆมาถึงเราก็ต้องเปลี่ยนชุดกันก่อนทุกคนใช่ ค่ะสวยแล้วพร้อมเรามาดูบรรยากาศงานกันค่ะวันนี้ค่ะเราเปิดงานโดยท่านองครักษ์ทองนิรมนรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีในงานวิ่งไปเที่ยวไปวิถีชีวิตภาคกลางปริมณฑลเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์จังหวัดปทุมธานีณวัดบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีค่ะโดยงานนี้นะคะจะจัดขึ้นทั้งหมด4จังหวัดค่ะเป็นที่นนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการแล้วก็นครปฐมค่ะเป็นงานวิ่งสำหรับปริมณฑลค่ะเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวได้เหรียญด้วยทุกคนสวยเปล่า ถ่ายรูปก่อนสักหนึ่งแชร์ สองแชร์ว่าไป ทองคำแท้เปอร์เซ็นต์เต็มมาตรฐานจากเยาวราชต้องเทียนโตเฮงโกกรุ๊ปผู้ให้บริการด้านทองคำมากว่า30ปีที่ฟิวเจอร์พาร์คและตลาดรังสิตค่ะ แน่นอนค่ะกองทัพเราก็ต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมทุกคนในงานก็จะมีข้าวต้มแจกด้วยนะมีน้ำแดงแล้วก็นี่กำลังมองหาของกินเพิ่มค่ะมีงานโอท็อปด้วยทุกคนก็คือมีสินค้าหลากหลายค่ะมาให้จับจ่ายใช้สอยไม่ว่าจะเป็นนี่ ขนมไข่เธอใช่ขนมไข่จากรากบัวและน้ำสมุนไพรข้าวแช่รามันจังหวัดปทุมธานีขึ้นชื่อนะจ๊ะจะบอกให้อร่อยมากใครไม่เคยกินข้าวแช่ต้องลองค่ะแล้วก็มีสินค้าหัตถกรรมกะละแมเธอกะละแมรวงข้าวอร่อยอะแบบหนึบกำลังดีแล้วก็หวานนิดๆฟินมากขอบอกต้องลองนะคะของดีจังหวัดปทุมธานีค่ะ แน่นอนว่าเราต้องไม่พลาดเรื่องกินใช่ไหมขอชิมนะคะ ฟินมากทุกคน
สนับสนุนคลิปโดยตลาดต้นไม้ไก่คู่คลอง 14 ศูนย์ต้นไม้ครบวงจร
หลังจากวิ่งออกกำลังกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็จะพาไปกินข้าวมันไก่กันค่ะที่ร้านเฮียซีข้าวมันไก่ต้มเลือดหมูโคตรกะเพราค่ะที่นี่เป็นของเฮียซีเองค่ะสวัสดีค่ะพี่เชอรี่ค่ะเชอรี่ The Voice ค่ะร้านนี้นะคะอันนี้เป็นน้ำลำไยที่คุณเชอรี่ต้มเองเลยนะทุกคนหวานน้อยแล้วก็ตื่นมาทำเองทุกวันเลยนะแล้วก็มาคู่กับน้ำเก๊กฮวยด้วยคืออร่อยมาก อันนี้เป็นเมนู signature ค่ะต้มมะระกระดูกหมู นุ่มแล้วก็ขมน้อยมากเธอ ข้าวมันไก่มีทั้งไก่ต้มไก่ทอดนะทุกคน เนื้อแบบเด้งนุ่ม แล้วก็ข้าวเขาอะมีลักษณะพิเศษเธอ เขาจะทำการ ผัดแล้วผัดอีก อันนี้ต้มเลือดหมู หมูเด้ง แล้วก็โคตรกะเพราเธอมากับไข่ดาว คือแบบมีทั้งกะเพราหมูกะเพราเนื้อนะคะ ถ้าใครชอบกะเพราต้องที่นี่เลย ต้มเลือดหมู แล้วก็ต้มมะระ อร่อยมากเธอ ฉันกินเติมแล้วเติมอีก บอกเลยว่าฟิน ฟินมากค่ะ อย่าลืมแวะกันที่ร้านเฮียซีข้าวมันไก่ต้มเลือดหมูโคตรกะเพราที่ลาดหลุมแก้วนะคะ อิ่มแล้วไปกันต่อค่ะ กินข้าวแล้วไม่กินหวานได้ยังไง EP ต่อไปนะคะ จะพาไปกินขนมหวานค่ะ กับบริษัทคุณเก๋ขนมหวานค่ะ
Mindmii มีเรื่องเล่า Mindmii Story